ช่วง Inside World of Speed เริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวในศึก MotoGP เมื่อฟาบิโอ กวาตาราโร นักบิดชาวฝรั่งเศส ดีกรีแชมป์โลก 2021 สยบกระแสข่าวที่เตรียมย้ายออกจากทีมโรงงานยามาฮ่าด้วยการต่อสัญญากับต้นสังกัดออกไปอีก 2 ปี ไปจนถึงปี 2026 โดยหลังการต่อสัญญา นักบิดวัย 24 ปี เผยว่าตนเองมีความสุขมากที่จะได้ร่วมงานกับยามาฮ่าต่อไป ทีมได้พิสูจน์ให้เห็นถึงแนวคิดใหม่ๆ ที่ดุดัน และพร้อมจะสู้เพื่อกลับมาอยู่ในแถวหน้าด้วยกันอีกครั้ง และหากย้อนไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ยามาฮ่าคือทีมแรกที่ให้โอกาสในการก้าวเข้าสู่ MotoGP ด้านบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด นำโดยคุณพงศธรเอื้อมงคลชัย ประธานกรรมการบริหาร และคุณวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์ ร่วมกันแถลงข่าว เดินหน้าสานต่อโครงการ Yamaha Championship เข้าสู่ปีที่ 7 พร้อมถ่ายทอด DNA Motorsport ระดับโลก สู่นักบิด Yamaha ทุกรุ่นทุกรายการ พร้อมดวลความเร็วเปิดฉากสนามแรก 18-19 พฤษภาคมนี้ ที่พีระเซอร์กิตพัทยา และพิเศษสุดในซีซั่นนี้ Yamaha พร้อมเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ให้กับลูกค้าที่เข้าร่วมการแข่งขัน ลุ้นเป็นผู้โชคดี รับสิทธิ์ World Superbike Experience by DID กีฬาและ Real บินลัดฟ้าร่วมเชียร์ Yamaha Thailand Racing Team ถึงขอบสนาม ในศึก World Super Sport ชิงแชมป์โลกที่สนามมิซาโนประเทศอิตาลีอีกด้วย
ในการถือว่าเป็นการฉลองในเรื่องในการครบ 7 ปีของการจัดนะครับ ซึ่งเป็นการจัดที่ยาวนานแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องมา ปีนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก partner ของเรานะครับที่อยากจะดึงให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยมีสิ่งที่มากขึ้นไปอีกมากกว่าแค่จะไปแข่งในสนาม แต่เราจะพาไปร่วมอยู่ในทีม World Super Sport ของเราใน World Superbike นะครับ ก็คือเป็นทีมงานมีจังหวะอาจจะให้ไปถือป้ายเลยนะฮะรวมถึงได้มาสัมผัสบรรยากาศของการนั่งวิเคราะห์นักแข่งกลับมาได้ฟัง feedback หรือการเตรียมตัวเพื่อจะลงไปแข่งยังไง ผมคิดว่านี่คือประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้นะครับต้องเฉพาะลูกค้ายามาฮ่าในแชมเปี้ยนชิพเท่านั้นครับผม
ด้านบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นอิเดมิสึในเมืองไทย ปรับโฉมแฟนเพจ เอาใจคนรักรถ โดยการยกระดับข้อมูลการดูแลและรักษารถทั้งจักรยานยนต์ รถเครื่องยนต์ดีเซล ไปจนถึงเครื่องยนต์เบนซิน พร้อมทั้งเคล็ดลับการใช้งานรถยนต์ทุกประเภท ขณะเดียวกันยังมีการแนะนำผลิตภัณฑ์อิเดมิสึที่เหมาะกับการใช้งานในรถยนต์แต่ละประเภท และพิเศษสุดกับกิจกรรมเล่นเกมร่วมสนุกรับของที่ระลึกจากอิเดมิสึในทุกสัปดาห์อีกด้วย หากคุณเป็นคนรักรถ สามารถร่วมสนุกกับอิเดมิสึได้ที่แฟนเพจ Apollo Thailand ปิดท้ายกันที่ Tesla Cybertruck กระบะไฟฟ้าล้วน 100% ถูกเผยโฉมครั้งแรกในเมืองไทย พร้อมเปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถสัมผัสคันจริงได้ที่ Tesla Center รามคำแหง โดยตัวถังภายนอกทำจากวัสดุสแตนเลสสตีลชนิดพิเศษ ที่มีความทนทานต่อรอยบุบเป็นพิเศษ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด 600 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 4.3 วินาที ระยะทางขับขี่ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง 547 กิโลเมตร และรองรับการชาร์จไฟสูงสุด 250 กิโลวัตต์ชั่วโมง ด้วย Tesla Supercharger ในเวลาเพียง 15 นาที โดยราคาขายในสหรัฐอยู่ที่ประมาณ 2,800,000 บาท อย่างไรก็ดี ยังไม่มีรายงานการนำเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยแต่อย่างใด